เฟิร์นมารีวิว วันนี้พามากินศุภชัยทอดมันปลากรายค่ะ เขามาออกบูธที่งานสืบสานศิลป์ถิ่นโนรา วันที่ หนึ่งถึงสิบ นี้นะคะ ทอดมันของศุภชัยทำจากเนื้อปลากรายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมแป้งและสารกันบูดด้วยนะคะ ที่เฟิร์นชอบอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันเขาใสมากๆเลยค่ะ ทอดร้อนๆลูกโตๆกินกับแตงกวาสไลด์ เป็นการกินทอดมันที่ถูกต้องเลยนะคะ ทอดมันที่ร้านลูกโตลูกใหญ่มากๆเลย ใหญ่กว่าลูกปิงปองอีกนะคะ ลูกค้าแน่นร้านให้กันจุกๆไปเลย น้ำจิ้มที่ราดลงไปบนทอดมันและแตงกวา กินแล้วลงตัวมากๆเลยค่ะ ราคาชุดละ หกสิบ บาทเท่านั้น ซื้อ สอง ชุด จ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ไม่รอช้า ก็ไปสั่งทานกันเลยนะคะ เนื้อปลากรายเด้งมาก คำเตือนระวังร้อนนะคะ แต่บอกได้คำเดียวว่า อร่อยจริงๆเลยค่ะ พิกัดร้านเดินเข้ามาภายในงาน ร้านจะอยู่ทางขวามือ ป้ายสีแดง ศุภชัยทอดมันปลากรายค่ะ